สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง Gam Auii Channel วันนี้นะคะเราก็จะมาอยู่กับน้อง Ally นั่นเองค่ะก็ได้ comeback มาแล้วค่ะทุกคน สอง ปีที่รอคอยน้องนะคะ หลังจากที่น้องได้เดบิวต์ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ แล้วก็โควิดทำพิษนั่นเองค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ดีใจมากที่น้องจิ๋วของเรานะคะ ก็ได้ comeback แล้วนะคะ น้องจิ๋วนะคะก็มีซิงเกิล comeback แล้วนะคะ ก็เป็น Boy Like You นั่นเองนะคะ เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ จิ๋ว
Can you hear my heart? ใจมันเต้นแรงจนควบคุมไม่อยู่ห้ามไว้
สวยมาก สวยมากลูก
ไม่อยู่ But you're taking me apart
อื
แค่เธอมองมาก็แทบล้มช่วยจับไว้ทีได้ไหม
ม
'Cause I like boys like you you, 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 I love boys like you you, you, you,
สวยมาก วู้
ที่พบได้เจอเพียงแค่มองตาเธอก็เพ้อซะแล้วไง Boy you blow my mind oh เธอน่ารักเกินไปมองที่ยิ้มแล้วใจมันแทบจะละลาย Tomorrow I will be in love ได้ไหม มันใจไม่ทันฉันหวั่นไหว
จัดเต็มมาก โอ้
แทบหยุดหายใจ
สวยมาก
Sparkle like a diamond อยากให้ที่ตรงนี้มีเพียงแค่เรา You and me forever ถ้าเธอก็รู้เลยว่าใช่ฉันคงจะไม่ give it away Baby you're a hell of a guy my ride or die Love what you say Don't know if this is fate but I
ชุดสวยมากอื้อหือ
you, you. 'Cause I love boys like you, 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 you. I love boys like you, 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 you. I love boys like you. Get it on, get it on, get it on.
สวย
Get it on, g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 et it on.
น่ารักมากเลยอ่ะจิ๋ว
They got me feeling like playing solo, riding it like a queen about the YOLO.
เลิศแลบด้วย
Better know I'm what they call the mojo. Like a magic, everything going in slow-mo. When you say that I'm your little kitty, kitty cat, I ain't gotta love it, I'm a feeling that. You and me, I gotta get it on, gotta, gotta get it on, gotta, gotta get it. ได้ไหม
อุ้ยกี่ลุคแล้วเนี่ย
ไม่ทันฉัน หวั่นไหว Oh boy แทบหยุดหายใจ Sparkle like a diamond อยากให้ที่ตรงนี้มีเพียงแค่เรา
เออจ้องมาลูกจ้องมา อืม
เธอก็รู้เลยว่าใช่ฉันคงจะไม่
เฮ้ยโตเป็นสาวมากลูกนี้
Hell of a guy, my ride or die. Love what you say. Don't know if this is fate,
อุ้ยเป็นสาวมาก น้องจิ๋ว
'Cause I love boys like you.
วู้วู้วู้
You, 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 you.
สวยมาก
Yeah, yeah.
โอ้ยสุดหืมโอ้
Baby boy เธอคนนี้ไปเลยทั้งใจ ให้เราอยู่ตรงนี้ข้างกันเรื่อยไป
สวยมาก
Come get it on, get it on, get it on now. Get it on, get it on now. Come get it on,
วู้
get it on now. I love boys like come get it on, get it on, get it on now. Get it on, get it on now. Come get it on, get it on, get it on now. I love boys like you.
เฮ้ย Ally Oh my god ลูกสาว ลูกสาว จิ๋วสวยมากลูก Ally สวยมาก หนูสวยมาก แล้วโตเป็นสาวขึ้นมากเลยอะ ว้าว ดีใจอ่ะ เฮ้ย เธอ เฮ้ยฉันรู้สึกดีจังเลยอะ Ally ได้ comeback แล้วแบบน้องสวยมากอะแบบสวยแบบไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรนะแต่แบบสวยสวยสวยอะแล้วจัดเต็มมาก costume คอใจ จัดเต็มจุกจุก ลุคไม่รู้กี่ลุคแล้วอะสุดยอดมาก จัดแน่นจัดเต็มวัน showcase ก็คือแบบ ได้ดูจ้ะ ได้ดูแต่ว่าพอตอน stage โชว์เพลงก็ต้องแบบคัดออกนะคะเพราะว่าจะรอมาทำ react นั่นเองค่ะทุกคนค่ะ เราก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะจ๊ะ ก็ไปดู showcase กันเลยดีกว่าค่ะ วันรอวันนี้รอวันที่มี stage showcase ออก เพื่อจะมา react เอ็ม วี เพื่อจะมา react เอ็ม วี Boy Like You ของน้อง Ally หรือว่าน้องจิ๋วของเรานั่นเองค่ะทุกคน เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
Can you hear my heart ใจมันเต้นแรงจนควบคุม
Ally สวยมาก
ไม่อยู่ ห้ามไว้ไม่อยู่ But you're taking me apart. แค่เธอมองมาก็แทบล้มช่วยจับไว้ที
สวย
ได้ไหม Cause I love boys like you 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 you
อุ้ย
you you
ใส่เต็มมากลูกเลิศ
boys like you
เลิศ
you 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 ที่พบได้เจอเพียงแค่มองตาเธอก็เพ้อซะแล้วไง Boy you blow my mind oh เธอน่ารักเกินไปมองที่มแล้วใจมันแทบจะละลาย Tomorrow I will be in love ได้ไหม
โอ้
ใจไม่ทันฉันหวั่นไหว
ย ใส่สวยมากเลย
แทบหยุดหายใจ Sparkle like a diamond อยากให้ที่ตรงนี้มีเพียงแค่เรา
แกฉันดีใจอ่ะ
You and me forever ถ้าเธอก็รู้เลยว่าใช่ฉันคงจะไม่ give it away Baby you're a hell of a guy my ride or die Love what you say Don't know if this is
อยากจะร้องไห้น้อง comeback
you
จิ๋ว
you Cause I love boys like you you, you,
เลิศ
you,
เลิศ
you, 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 you.
น้อง comeback
you, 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 you,
อืมวู้โฟกัสหน้าน้องบ่อยๆ สเต็ป
Playing solo, riding it like a queen about the YOLO.
อื ม
Better know I'm what they call the mojo. Like a magic, everything going in slow-mo. When you say that I'm your little kitty, kitty cat, ain't gotta love it, I'm a feeling that. You and me, I gotta get it on, gotta, gotta get it on, gotta, gotta get it ได้ไหมมันใจไม่ทันฉันหวั่นไหวแทบหยุดหายใจ
แรป เองเลิศ
Sparkle like a diamond อยากให้ที่ตรงนี้มีเพียงแค่เรา You and me forever ถ้าเธอก็รู้เลยว่าใช่
ดีใจ วู
ฉันคง้จะไม่ give it away Baby you're a hell of a guy my ride or die Love what you say Don't know if this is
วู้ โอ้ยโฟกัสน้องหน้าน้องเยอะๆสิ ใช่มากเลยลูกเอ้ยอุ้ย
Cause I love boys like you you, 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 you. I love boys like you you, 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 you.
โอ้
Baby boy เธอคนนี้ไปเลยทั้งใจ
โอ้ยซูมใกล้ๆ
อยู่ตรงนี้ข้างกันเรื่อยไป
โอ้ยจริตสาวโอ้ยน้องโตเป็นสาว
Get it on,
วู้
come get it on,
หู
I love boys like on, get it on, get it on, get it on. Get it on, get it on, on, get it on, get it on, get it on. I love boys like you.
โอ้ โตเป็นสาวแล้วว่าทุกคน จริตสาวออกแล้วว่าน้องน้องชายนิ่งมากเสน่ห์ไม่ต้องพูดถึง Ally มีเสน่ห์อยู่แล้ว มีเสน่ห์มากๆอยู่แล้ว on stage คือ โอ้ย ดีใจ Ally comeback แล้วอะดีใจอะจิ๋วพี่รอหนูเสมอ เอ้ยอุ้ยคุณลูก จิ๋ว เป็นเด็กน่ารักน่ารักอะเป็นเด็กน่าเอ็นดูตลอดเวลาเลยอะ Ally อะน่ารักมาก ชอบมาก อดใจดูไม่ดู เอ็ม วี อะ เราไปดูไปดูใน showcase ในวัน showcase ได้ดูอดใจไม่ไหวจริงๆ คือพยายามรอ stage คลิป stage อ่าเต็มๆออกนะคะ ก็ อดใจไม่ไหวก็เลยไปดู showcase ย้อนหลัง ก็คือ Ally จะบอกเงี้ย มีเสน่ห์มาก คือน้องมีเสน่ห์มากๆอ่ะ แบบพูดยังไงอ่ะ น้องแบบ จริตสาวคือโตเป็นสาวอ่ะ คือ น้องน้องดีมากอะจริงๆ คือแบบเล่นหูเล่นตาเก่งอะเออใช่เดี๋ยวน้องเล่นหูเล่นตาเก่งแบบมั่นใจมากขึ้นรู้รู้เลยว่าน้องมั่นใจมากขึ้น แล้วก็มีความจริตผู้ใหญ่จริตสาวแบบ มันมัน fierce fierce ออกอะแบบมันดีมากเลยอะแบบแล้วน้องก็แบบได้อ่ามีโชว์ก็คืออ่าโชว์เพลง No Matter What I Do แล้วก็มีน้องเจแตมนะคะ ก็มาร่วม feat ด้วยในใน stage ด้วยนะคะ แล้วก็ How to Love โอ้ยยิ่งโชว์ How to Love คือ Ally ชายแบบชายแบบเสน่ห์สาวมากอะ่ะ เป็นสาวแบบสาวเต็มตัว แล้วเล่นหูเล่นตาเล่นใจอีเจ้คนนี้มากลูกโอ้ยจิ๋ว จิ๋วดีมากลูก จิ๋วดีที่สุด อีแม่ดีใจมากเลยค่ะที่จิ๋ว comeback แล้วนะคะ รอรอจิ๋วเสมอ นะคะยังไงก็ฝากติดตามผลงานน้อง Ally ด้วยนะคะ น้องก็ได้มีซิงเกิลใหม่แล้วนะคะ นั่นก็คือเพลง Boy Like You นั่นเองนะคะ ทุกคนก็ฝากด้วยนะคะ ไปติดตามได้เลยที่ช่อง สี่หนึ่งหนึ่ง Entertainment นั่นเองนะคะ ตอนนี้เขาก็ได้มีทั้ง เอ็ม วี แล้วก็ stage ใน showcase นะคะ ลงในช่องเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยนะคะ ที่กดเข้ามาดูช่อง Gam Auii Channel ช่องนี้นะคะ ยังไงก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกด subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
Cause I love boys like you. You, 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 you. Uh-uh.
You, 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 you. I like boys like you.